นวัตกรรมใหม่สำหรับคนที่มีปัญหาข้อและกระดูกห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับ จากสถิตินะครับผมคนไทยป่วยเป็นโรคข้อและกระดูกเยอะมากครับ 6-7 ล้านคนเลยครับ เพราะว่านะครับเมื่อเรามีอายุมากขึ้นครับผมกระดูกของเราจะค่อยๆเสื่อมสลายตามการใช้งานตามกาลเวลาครับผมเราจะเริ่มแสดงอาการออกมาครับผมเมื่อเราอายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับผมอาการปวดอาการต่างๆก็จะแสดงออกมานะครับผมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามการที่เราบำรุงดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับโดยสำนักงานโภชนาการครับแนะนำนะทุกคนควรกินแคลเซียมนะครับ 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะครับผมตั้งแต่เราอายุประมาณ 30เนี่ยก็ควรกินเพื่อสะสมเพื่อดูแลเพื่อเสริมสร้างที่ขาดไปนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย อาหารการกินของเรานะครับมันไปทำลายกระดูกโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งน้ำตาลนะครับผมพวกน้ำอัดลมนะครับพวกนี้นะครับจะไปสร้างความเป็นกรดให้กับร่างกายเรานะครับเพื่อร่างกายเราที่จะปรับสมดุลนะครับผมร่างกายก็จะต้องเอาความเป็นด่างที่เป็นขั้วตรงข้ามกันมาสร้างความสมดุลนะครับซึ่งส่วนที่เป็นด่างในร่างกายของเราเนี่ยมันมีอยู่จุดเดียวเลยครับคือกระดูกครับผมดังนั้นเขาเลยดึงแคลเซียมจากกระดูกออกมาทำให้กระดูกของเรานะครับเริ่มเสื่อมลงนะครับเริ่มพรุนมากขึ้นนะครับตามกาลเวลานะครับวันนี้นะผมเลยไปพบกับนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมไปอ่านมาแล้วผมอยากมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับรู้นะครับเป็นนวัตกรรมที่มาแรงมากๆครับในต่างประเทศนะครับโดยเว็บไซต์ foodinvestigator.com นะครับผมรายงานไว้ว่าสารสกัดตัวนี้นะครับเป็นแหล่งแคลเซียมที่กำลังนิยมนะครับในหมวดอาหารและเครื่องดื่มมากๆครับในต่างประเทศครับเนื่องจากมีระดับแคลเซียมสูงนะครับสามารถฟื้นฟูดูแลนะครับผมกระดูกและข้อโดยเฉพาะโรคกระดูกพรุนได้ครับและสารสกัดที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้คือเยื่อหุ้มเปลือกไข่นั่นเองครับเยื่อหุ้มเปลือกไข่เนี่ยเป็นเยื่อบางๆนะครับที่อยู่ระหว่างชั้นเปลือกไข่กับไข่นะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับเวลาเรากินไข่ต้มอย่างเงี้ยจะมีเยื่อบางๆขาวๆนั่นแหละครับคือเยื่อหุ้มเปลือกไข่ผมเชื่อว่าไอ้ตัวเยื่อหุ้มเนี้ยหลายคนคงไม่ได้กินมันนะครับผมแต่รู้ไหมครับว่าไอ้เจ้าส่วนเนี้ยครับรวมวิตามินรวมแร่ธาตุมากมายที่บำรุงกระดูกเยอะมากๆเลยครับผมในเยื่อหุ้มเปลือกไข่นะครับมีสารอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือมีคอลลาเจนครับผมช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กระดูกข้อต่อและเส้นเอ็นครับอย่างที่2ครับคือกลูโคซามีนครับหลายคนที่มีปัญหาข้อกระดูกอาจจะคุ้นชื่อสารตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าหลายปีก่อนครับเป็นตัวที่นิยมมากๆในการดูแลข้อกระดูกครับผมหมอบางที่ก็แนะนำให้กินกลูโคซามีนนะครับผมซึ่งรู้ไหมครับว่าในเยื่อหุ้มเปลือกไข่ก็มีสารตัวนี้เช่นกันครับสารตัวนี้นะครับมันช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อนให้แข็งแรงครับและธาตุตัวที่3ที่อยู่ในเยื่อหุ้มเปลือกไข่นะครับคือกรดไฮยาลูรอนิกนะครับผมตัวนี้ครับช่วยบำรุงข้อต่อลดโอกาสข้อเข่าเสื่อมได้ครับแล้วจะมีสารที่ชื่อว่าคอนดรอยตินนะครับที่ช่วยลดอาการอักเสบนะครับและก็ป้องกันกระดูกถูกทำลายครับและที่สำคัญก็ยังมีแคลเซียมสูงมากๆครับในเยื่อหุ้มเปลือกไข่นี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมชื่อมันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะสารสกัดต่างๆหลายคนอาจจะไม่คุ้นหูนะครับแต่ว่าสารสกัดเหล่านี้ครับมันมาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับมันอยู่ในเยื่อหุ้มเปลือกไข่ของเราเนี่ยแหละไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับผมว่าเยื่อหุ้มเปลือกไข่นะครับที่เรามองข้ามไปจะมีประโยชน์มากมายมหาศาลขนาดนี้ครับและที่สำคัญนะมันยังมีงานวิจัยเยอะมากๆนะครับเกี่ยวกับเยื่อหุ้มเปลือกไข่ตัวนี้นะอย่างเช่นนะครับภาควิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับจากมหาวิทยาลัยบาลาประเทศสเปนนะครับพบว่านะครับเยื่อหุ้มเปลือกไข่เนี่ยทำให้สุขภาพข้อกระดูกของเราเนี่ยดีขึ้นนะถึง 63% ครับความยืดหยุ่นของข้อต่อนะครับเพิ่มขึ้นถึง 46% ครับและกระดูกอ่อนเนี่ยแข็งแรงถึง 20% เลยครับโดยงานวิจัยนะครับก็ทดลองกับหลายกลุ่มคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับคนทั่วไปนะครับนักกีฬานะครับผมหรือว่าคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับผมก็ให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีครับผมโดยวิธีการที่เขาวิจัยเนี่ยคือเขาจะเอาอาสาสมัครนะครับผมมาทดลองนะครับให้กินนะครับสารสกัดที่มาจากเยื่อหุ้มเปลือกไข่นะครับกับสารสกัดที่เป็นตัวหลอกครับโดยที่กลุ่มคนที่ทดลองเนี่ยเขาก็จะไม่รู้นะครับว่าตัวเองกินอะไรอยู่นะครับผมก็คือไม่มีใครรู้เลยว่าตัวเองได้กินเยื่อหุ้มเปลือกไข่หรือเปล่าหรือได้กินยาหลอกนะครับผมที่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมแล้วก็เขาก็มาวัดผลนะวัดค่าความเจ็บปวดด้วยเครื่องมือต่างๆนะครับทางวิทยาศาสตร์นะครับผมและผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับที่ผมนะครับได้บอกเมื่อกี้นะครับว่าทำให้ข้อและกระดูกของเราดีขึ้นจริงๆนะครับผมเลยไม่อยากให้ทุกคนพลาดสารสกัดดีๆแบบนี้ไปครับถ้าใครนะครับอยากบำรุงข้อและกระดูกนะหรือมีปัญหาข้อและกระดูกนะครับผมก็แนะนำนะผมแนะนำว่าหาสารสกัดตัวนี้มาลองทานกันดูครับต่างประเทศเนี่ยนิยมมากๆนะครับประเทศไทยก็เหมือนเริ่มจะมีออกจำหน่ายแล้วครับหรือถ้าใครอยากให้ผมแนะนำนะครับผมก็แนะนำเป็นตัวนี้ครับ เป็นกาแฟนะครับผมที่บำรุงข้อกระดูกนะครับตัวนี้เราก็มีเยื่อหุ้มเปลือกไข่อยู่ในซองด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ดีมากๆเลยผลตอบรับก็ดีเยี่ยมนะครับใครอยากดูแลนะครับผมข้อกระดูกของเราให้แข็งแรงนะครับก็ลองดูนะครับกาแฟละมุนคอฟฟี่ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันครับและถ้าใครสนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้นะครับผมมาในไลน์นะครับข้างล่างนี้นะครับผมหรือเบอร์โทรที่ขึ้นข้างล่างนี้ก็ได้ครับผมจะมีเจ้าที่คอยดูแลต่อครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่นะครับผมในตอนต่อไปนะครับผมจะเอาความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับข้อและกระดูกมาให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองนะครับแต่วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ